เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ วันนี้อยู่กับผมลุงใจดีอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะมาพากันทำ quest นะครับ หลังจากที่จบ quest Childe แล้ว ก็ยังมี quest เนื้อเรื่องอยู่อีกนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำ quest กันเพื่อดูว่ามันต้องใช้อะไรไปที่ไหนทำ quest อย่างไรเนาะ ก่อนอื่นเลย อันนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ มันสามารถเอาธนูยิงได้นะ ยิงให้ครบ ยิงให้แตกให้ครบแล้วเดี๋ยวมันจะมีหีบ ในช่วงแรกๆลุงก็ไม่รู้นะครับ ก็มีน้องนี่แหละคอยช่วยบอกว่า อ๋อ มันยิงได้นะลุง ยิงแล้วเนี่ยมันจะมีหีบ เห็นไหม โอเค เราเติมพลังกันสักเล็กน้อย วิ่งไปที่แท่นบูชาเทพเจ้าแป๊บหนึ่งนะฮะเวฟอ่ะ เอาละครับ แล้วเราก็จะวิ่งไปที่ quest นะครับ quest นี้ชื่อว่า quest เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คนละ quest แล้ว quest นี้ชื่อว่า quest ผู้เฝ้าดูความเป็นไป Dainsleif ก็ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เจอ NPC ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Dainsleif เหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ที่เฝ้าดินแดน Abyss Dungeon หรือยังไงนี่แหละ ซึ่งก็คุ้นๆเหมือนว่า Dainsleif เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะถูกปล่อยออกมาในอนาคตหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร
もう放浪寮に入ったな。
วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ายังไง
ダイン待ってるかな。
เพราะว่า quest เนี้ยเป็น quest หลักนะครับ ให้ EXP ค่อนข้างเยอะเลย
狼の群れに好かれなそうだから、
ให้ EXP 800 นี่ไงครับ
早く行って落ちよう。
dainsleif เดนสเลฟนะครับ อ่ะ ไปครับ
放浪寮の主、ボレアス。
โห ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าบอสหมาป่าเนี่ยเป็นหลอดแห่ง วูฟเป็นดอน ราชาหมาป่า
鋭利な牙と爪を持ちながらここに居座るだけとは。いや、俺は奴を知らないし、奴も俺を知らない。
แห่งแดนเหนือ อ้าว เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับหมาป่าตัวนั้นนะ
かつての仲間が知りたがっていたからおのずと詳しくなったんだ。
และ หมาป่าตัวนั้นก็ไม่ได้รู้จัก dainsleif ด้วย เอ้ย รู้เพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางคนหนึ่ง อยากฟังเรื่องราว ของมัน
では、
เอาอีกแล้วปูทางไปสู่ปมต่อไป
アビスの使徒がここにいるのか、確かめに行こう。
เราไปดูกันดีกว่าว่าอาบิส เฮอราลเคยมาที่นี่หรือเปล่า
どこから探せばいいんだ？
そうだ。その炎に漂っているのが、
แล้วก็เจ้าสิ่งที่อยู่เหนือเปลวไฟเนี่ยที่เป็นตัวหนังสือสีม่วงก็คือ
まさにアビスの呪文。
คาถาของอาบิส
あの教団のことだ。付近にない。
ชักจะเริ่มเข้าเขา ค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับ Abyss Order ก็ในแมปก็จะมีวง เหลืองๆให้นะครับให้รู้ว่า quest อยู่แถวนี้นะครับ ไปดูกันเลยจ้าอะไรประมาณนี้ เก็บของแวะเก็บของแป๊บหนึ่งขอบคุณสำหรับผลไม้ครับ ไปเลยลุยโลด
かがり火の近くの魔物、
อ้าวเจอฝูง
アビス教団に操られてるのか？
monster ซะอย่างนั้น เป็นฝูง
ちょっと怖いけど、早
monster ที่เฝ้า
くやっつけようぜ。
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นๆนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วโอ้โหเลือดเยอะเนี่ย ฟันให้เป็นไฟแล้วก็เสียบด้วยหอก โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมปล่อย skill ออกมา3ตัวได้แบบนี้ล่ะครับ จะโกงกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ ล่วงจ้า อีกตีไป ตีแล้วเสยครับ เสียวมันโหดอย่างนี้เลย
これでよし。
การกด
あのかがり火のところに行ってみよ
ชาร์จโจมตีมันจะเสยนะครับทำให้ศัตรูล้มได้
う。このかがり火、もしかしたらアビスと関係があるかも。
ตรวจสอบครับ เบาะแสที่1 ได้มาแล้วไปลุยต่อ เราไปดูเบาะแสที่2กัน
またあの
มี monster เฝ้าไหม
呪文が漂ってるかがり火だ。
ไม่มีเลยเหรอ
どうやら
อ้าวสบายเลยดิ
アビスは本当にここに来ていたようだな。
กดตรวจสอบอ้าวมี monster ว่าแล้ว
うわ、あの魔物たちどこ
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีจ้ะนี่แน่
からやってきたんだ。早くやっつけよう。
เดี๋ยวเราหามุมดีๆหน่อยแล้วก็เสียบเข้าไปได้โดนหลายตัว หลบจ้ะ ชาร์จตีไฟ3ทีครับ ตีไฟทีหนึ่งแล้วเราก็เปิดอันตี เพื่อเอาฮิว แล้วก็สลับเป็นเซียวครับ แล้วปึ๊บปึ๊บแน่เรียบร้อยฮิวเต็ม หมดยัง ได้เบาะแสเรียบร้อยนะครับเราก็จะกลับไปคุยกับ dainsleif ดูว่าเขาจะพูดว่าอย่างไร ชักอยากจะรู้แล้ว หรือว่าเขาจะเนื้อเรื่องจะนำพาไปสู่ ต้นกำเนิดของอาบิสอย่างนั้นหรือ
捜索は終わったか。
สำรวจเสร็จแล้วจ้า
俺の心一体で痕跡を少し。
มีร่องรอยอยู่จริงๆด้วยเป็นร่องรอยที่อบิสเมด
しかし、それはすべてアビスの魔術師が残したもの。
ทิ้งเอาไว้
アビスの深いところにはまだどうやらアビスの使徒ですら、ボレアスに歯向かうつもりはないらしい。
ดูเหมือนว่าอบิสเฮอรอลก็ไม่กล้ากับราชาหมาป่า
ここを離れよう。あの老いぼれ狼。
ราชาหมาป่าจะโหดมากๆก็ได้นะ
いや、最後にもう風流。
ไปเบาะแสต่อไปครับ เพราะมีอีกที่หนึ่งครับ อยู่แถวแถวดันเจี้ยนมังกรนั่นเอง เอาละครับ โอเค โอ้ มาไวเหมือนโกหก ไปไวมาไวนะครับ สวัสดี
竜祭で起きた出来事は知っている。
นายหน้ากาก
貴様たちがここを訪れた時には、
มีอะไรจะบอกอีกไหม
とうに風流廃墟と呼ばれるようになっていた。
โอ้ dainsleif บอกว่าได้ฟังเรื่องราวของเราแล้วในช่วงที่เกิดภัยพิบัติมังกร ตอนที่เรามาถึงที่นี่ ที่นี่ก็ถูกเรียกว่า Storm Terror Lair แล้ว
この地名も風流より廃墟の方がしっくりくる。
แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญของสถานที่นี้เนี่ยดันกลายเป็นซากปรักหักพังแทนแฮะ
俺の記憶では、この廃墟とあの竜はほとんど関係がなかった。
โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าซากปรักหักพังไม่เกี่ยวข้องกับมังกรเลย
俺が初めて旧モンドの廃墟を見たとき、トワリンはまだ落ちてい
え、でもトワリンの事件って数百年前のはずじゃ。
気にするな。
โห ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน
この廃墟に封印されていた瞳孔装置に覚えはあるか。
ตาหน้ากากนี่ก็อาจจะเป็นเทพคนหนึ่งหรือเปล่านะ
アビス教団がこの廃墟にいるのなら、その装置、瞳孔装置があった場所に行って。
ไป มีเบาะแสต่อไปแล้วครับ เข้าไปในส่วนลึกของ Stormterror Lair Stormterror Lair ไปชักจัก มันก็มีอยู่เรื่อยๆ เข้าไปส่วนลึก
見ろよ、魔物がたくさん集まってるぞ。
แสดงว่า เสานี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย บายครับ ไปทำความรู้จักกันครับ กำ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ โอเคหมดพอดี สุดยอดเลย นี่
みんながそばにいてくれれば
เปิดอันตรี
傷なんて痛まない。
ฮิวตัวเองซะหน่อย โอ้ ฮิวตัวอื่นสักนิดนึง นี่แน่ดาบไฟฟัน3ที หลบครับ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย ยังสลับเข้ามาฟันได้เป็นไงเล่า ไหน นี่แน่
百発百中。
โอ้ย นี่แน่ ตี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 เสร็จละชาร์จแล้วก็หัวเขาให้นี่นะครับ หัวเขาให้เรียบร้อย อ้าว ยังไม่หมดเหรอเนี่ย นี่มันคืออะไรครับเนี่ย เปิดอันตีก่อนแล้วเพราะว่าผมจะตายแล้วครับทุกคน โอ้โหโดนดันออกมาซะไกลเลย
行くぞ。
ตายซะ นี่แน่ยิงฟองทิ้งไปก่อน โอ้โหเจ็บจริงๆโอ้โห ไม่มีอะไร
冒険だ冒険。
นี่แล้ว ไฟติดไฟติด นี่แล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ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 พุ่งเสียบเข้าไปตายสิครับ ฟันไฟ ตกจ้า เปิดอันติอีกแล้วครับ นี่ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เพราะเรามีอันติคุ้มกันอยู่ นี่ อุ๊ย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 อ้าวตายละ ได้ฮิวนิดนึงก็ยังดี เสียบเสียบนี้ไง ฟันเข้าไป เผาไหม้โล่จนถึงที่สุด พุ่งทูลงมาก่อนเลย ตีตีตีเสย ตีตีเดี๋ยวหลบก่อน นี่ไงแล้วพุ่งเสียบทีนึง แหมเสียวนี่มันสนุกตรงพุ่งเสียบนี่แหละนะ
結局アビスの使徒は見つからなかったな。
ยังไม่เจออาบิส เฮโรลเลย
残念というのは少し違う。
เฮ
あんな怪物会わないに越したことはない。
โรฮีโร่โอ้โหอ่านออกเสียงยากเหมือนกันเนาะ
しかしこれから先、貴様たちは間違いなく、いや。
確かに、そんなに強い怪物なら、あっても逃げるのが一番だな。
<laughs>
ความอันตรายของการเดินทาง
逃げることで旅の危険を回避で、昔、あの旅人と共に。
その旅人は今どこ？
彼は
เพื่อน ร่วมเดินทางของคุณไปไหนแล้วล่ะ
もう旅をしていない。
เขาไม่ออกเดินทางอีกต่อไปแล้ว
旅は疲れるからな。
そうだったのか。
俺はまだやることがある。それが終わってから
กลับบ้านไปพักผ่อน
帰る家があるのはいいことだな。
โอ้ มีแต่คนอยากจะอู้นะ
オイラたちの旅は野宿ばっかりだぞ。
เหมือนอย่าง เฮียจงหลีก็แอบไปอู้นะเหนื่อย <laughs> ก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อให้เมืองเดินต่อไปได้จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบเมืองสุดยอดไปเลย
お前の家族が見つかったら、モンドには美味しい漁師トーストがあって、リーユエには万民堂がある。
Fisherman Toast ของมอนสตราอร่อยมากเลย
とりあえず美味しいも。
いえ、うん。旅の途中は、まず。
え？知っている気配。
知っている気配？知り合いか？どちらにせ、あそこから崖の上。
เอ๋ มีคำว่ากลิ่นอายคุ้นเคย
ダイン、行くのが早い。
หรือว่าจะเป็น
オイラたちも早くそこの雰囲気から上に行こうぜ。
เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ชายหรือน้องชายของเราที่เราแยกจากกันตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่านะ ต้องลองไปดูครับ ไปบินขึ้นไป ดีมาก
貴様が言っていた気配、まだ感じ取れるか。
でも、ここは人も。
確かに何の異常もない。俺が以前来た時と何も変わっていない。前に旅をしていた時。
เอ๋เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเหรอ
へえ。
俺か？俺はあの旅では、
แสดงว่านานจัดๆชักอยากรู้แล้วนะเนี่ยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ただその旅仲間の付き添いをしていただけだからな。
มีพลังแบบไหน จะมาเป็น
ん？
character ตัวต่อไปหรือเปล่า
遺跡守衛の足跡。ここにも遺跡守衛がうろついているのか。タンポポですら安らぎを得られぬとは。
อ๋อมี cutscene ครับทุกคน
さっきはどうしたんだ？
อยู่ดีๆก็มีความทรงจำเรื่องนี้ขึ้นมา
ずーっとぼーっとしてたぞ。え？でも、どういうことだ？
あるいは、このタンポポには、貴様と関係のある出来事に巻き込まれた。
言ってることが雑然としすぎ。
落ち着け。苦悩と不安は
อย่ารีบร้อน
今一番重要なのは、彼、その旅の終点で家族に会えることを願っている。
俺。
แม่มีการอวยพรให้เราด้วยดีจริง
しばしの別れ。500モラと3つの返事を受け取っているからな。
ฮะ นี่เราเสีย500โมล่าด้วยเหรอ เย่เลยตอนนี้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็สำคัญนะครับ โอเคครับ quest Dainsleif ก็สำเร็จแล้วนะครับ คือ Dainsleif เนี่ยเราเจอเขาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะโรงเตี๊ยมเนาะ ใช่ไหมโรงเตี๊ยมไหมหรือบาร์เหล้า ฝรั่งเขาจะเรียกบาร์เหล้าใช่ไหมคนจีนเรียกโรงเตี๊ยม ในเมืองมอนสตรานะครับแล้ว quest นี้ก็จะต่อเนื่องมา แล้วก็จบ ลงแต่เพียงเท่านี้ครับ quest หลักหมดลงไปเฉยๆเลยจ้า โอเคครับก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะทีนี้ ผมก็ได้ quest เทพเจ้ามาหลาย quest นะครับค่อนข้างจะหลาย quest เลย มีกุญแจสำหรับเปิด quest เทพเจ้าหลาย quest ซึ่งก็แต่ละ quest เนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียว เป็น quest ระดับตำนานนะครับ ซึ่ง quest แรกเลยเนี่ยผมอยากจะเปิด quest ของโมนามากเลย เพราะว่าผมก็มีโมนาอยู่ด้วยนะ เพราะงั้นเราเริ่มต้นด้วย quest นี้กันเถอะ เปิดไปเลยเรียบร้อย อยากดูต้องได้ดูอยากเปิดต้องได้เปิด นะครับ เอาละครับเราเปิด quest โมนากันเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะจบกันแค่นี้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็หมายความว่า quest เนื้อเรื่องของเรานะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อย สำหรับใครที่ ยังแบบมีข้อมูลว่าพี่ครับ quest เนื้อเรื่องยังไม่เสร็จหรืออะไรยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ผมจะได้ไปหามันเล่นให้เรียบร้อยเด้อ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เคลียร์พวก quest โลกพวกนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับ จะทำ quest ทุกอย่างอัดเป็นคลิปเอาไว้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย หรือน้องๆเนี่ยได้หาได้ทำ quest ง่ายๆนะครับ ซึ่งอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับก็เพราะว่าลุงใจดีเล่นเกมไม่ค่อยเก่งมากและเวลาก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้น quest แต่ละ quest บางทีมันก็จะผ่านไปอย่างยากลำบากหรือว่าช้านั่นเอง เอาละครับสำหรับใครที่ชอบ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ วันนี้จะลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน
嫌なことを思い出してし。